หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันอังคารที่ 27 กันยายน 2569 ครับวันนี้ SET Index ก็ยืนเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันไม่อยู่นะครับ วันนี้ก็หลุดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ SET Index ปิดลบไป 11 จุดนะครับ ปิดที่ 1,611 จุดนะครับ ก็เป็นการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันหลังจากเส้นตัวนี้เนี่ยสามารถประคองพวกเราได้มาตลอด 5 ครั้งนะวันนี้เป็นครั้งที่ 6 ก็หลุดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็ยังมีแนวรับสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวของโลนะครับของรอบนี้นะครับก็อยู่ที่ 1,610 จุดนะวันนี้ปิดที่ 1,611 ก็ยังถือว่าปริ่มๆนะครับสำหรับแนวรับสุดท้ายในรอบนี้นะยังไงก็ต้องเริ่มระมัดระวังตัวกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาการเคลื่อนไหวของเซ็ตไปเปรียบเทียบกับเอเชียวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเคลื่อนไหวแย่กว่าเอเชียนะหลังจากในช่วงที่ผ่านมานะ SET Index เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาขึ้นก็ขึ้นแรงกว่าเวลาลงก็ลงน้อยกว่าแต่ว่าวันนี้ภาพไม่ใช่แล้วนะครับกลายเป็นว่าวันนี้ SET Index เนี่ยติดลบไป 0.7% ในขณะที่เอเชียโดยเฉลี่ยนะติดลบไป 0.3% นะครับวันนี้เราแย่กว่าเอเชียนะ คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูในภาพใหญ่นะคือเอเชียวันนี้ลบ 0.3% แต่ว่าถ้าแบ่งไปดูในเชิงของภูมิภาคจะสังเกตว่าฝั่งของเอเชียเหนือน่ะซึ่งประกอบไปด้วยญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้นะครับจีนไต้หวันฮ่องกงพวกนี้นะครับฝั่งเอเชียเหนือนะมาดีมากนะครับวันนี้เอเชียเหนือนะบวกไป 0.5% แต่ว่าตัวที่กดเอเชียในภาพรวมกลับกลายเป็นอาเซียนครับวันนี้อาเซียนเนี่ยติดลบไป 1% นะครับแล้วเข้าไปเจาะดูนะครับตัวที่หนักที่สุดก็คือฟิลิปปินส์นะฮะ วันนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยติดลบไปถึง 3.8% นะครับส่วนไทยเวียดนามเนี่ยติดลบพอๆกันประมาณสัก 0.7% แต่ว่าในภาพรวมนะครับก็คือว่าอาเซียนวันนี้เนี่ยทั้ง 6 ประเทศลงกันหมดเลยนะครับก็เลยกลายเป็นตัวฉุดของเอเชียในวันนี้นะครับ ซึ่งประเด็นการปรับตัวลงของอาเซียนนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยนะครับฝั่งของ World Bank เองก็มีการปรับประมาณการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับหรือว่า GDP เนี่ยในฝั่งของอาเซียนปรับตัวขึ้นหลายๆประเทศเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยปรับ GDP ขึ้นหมดเลยนะครับมีเพียงแค่ตัวของอินโดนะครับที่ไม่ได้มีการปรับเป้าอะไรกันนะครับ แล้วก็ฝั่งของจีนเองนะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ก็มีการปรับตัวลงด้วยเช่นกันนะครับจากคาดการจะขยายตัวปีนี้ 5% ก็ปรับลงมาเหลือคาดการขยายตัวเพียงแค่ 2.8% นะครับแต่ว่าประเด็นของจีนนะผมว่า ไม่ได้เป็นประเด็นเซอร์ไพรส์นะตลาดก็คาดอยู่แล้วเพราะว่าประเด็นเรื่องของ นโยบาย zero COVID ในครึ่งปีแรกเนี่ยยังไงมันก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจยังไงมันก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คาดการสูงๆไว้ตอนต้นปีเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับลงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือว่าแหมอาเซียนน่ะอุตส่าห์ปรับขึ้นนะวันนี้นะแต่ว่ากลับกลายเป็นภาพของการถูกขายทางกำไรกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าประเด็นที่ World Bank น่ะมองอาเซียนว่ามันดูดีนะครับก็มีอยู่สัก 3-4 ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือว่าเศรษฐกิจของอาเซียนน่ะมันกำลังอยู่ในโหมดของการฟื้นตัวนะจากฐานที่ต่ำอันที่2คือว่าอาเซียนเองเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่ไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งกับใครนะครับรักทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอันที่3คือว่าฝั่งของอาเซียนเองเนี่ยก็มีแหล่งรายได้อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของภาคท่องเที่ยวซึ่งก็กำลังฟื้นตัวดีเช่นกันแล้วก็อันสุดท้ายนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ อาเซียนเองนะก็ประสบปัญหาเงินเฟ้อไม่ได้แรงเท่ากับฝั่งของตะวันตกนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งของอาเซียนเองก็เป็นคล้ายๆกับครัวของโลกด้วยนะครับมีการผลิตอาหารเพาะปลูกอะไรค่อนข้างเยอะเพราะว่ารากฐานก่อนหน้าเนี่ยมันมาจากภาคการเกษตรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหา อาหารอะไรแพงๆต่างๆมันไม่ได้รุนแรงนะครับเท่ากับฝั่งของตะวันตกคือเราเองเราอาจจะรู้สึกแพงนะแต่ถ้าไปอยู่ตะวันตกเราจะรู้สึกว่าโคตรแพงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นปัญหาเรามันไม่ได้แรงมากขนาดเขานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยฝั่งอาเซียนเองเนี่ยจากฐานเป็นเกษตรใช่ไหมเราก็ขยับมาเป็นภาคของส่งออกมากขึ้นนะครับประเทศอะไรที่ส่งออกเยอะๆมันก็เปรียบเสมือนเป็นการส่งออกเรื่องของเงินเฟ้อไปยังประเทศผู้ซื้อด้วยนะครับมันภาพเศรษฐกิจของอาเซียนดูค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นภาพของการถูกขายไง ก็อาจจะเดาได้ว่าอาจจะมี2เหตุผลเหตุผลแรกคือว่าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่เล่าให้ฟังคือว่า อาเซียนค่อนข้างจะแข็งกว่าเอเชียนะครับแข็งกว่าฝั่งของตะวันตกก็อาจจะเป็นมุมของการ take profit ก็ได้ก็อาจจะเป็นได้แต่อีกมุมนึงที่น่าสนใจนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมเข้าไปไล่ดูตัวของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นของฟิลิปปินส์เนี่ยเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในอาเซียนนะซึ่งวันนี้ฟิลิปปินส์ลงเยอะที่สุดนึกออกไหม ค่าเงินของฟิลิปปินส์เนี่ยในปีนี้เนี่ยกลายเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนนะที่อ่อนค่ามากที่สุดนะโดย year to date นะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับค่าเงินของฟิลิปปินส์อ่อนค่าไปถึง 15% นะครับเป็นอันดับ1เลยนะรองลงมาก็เป็นประเทศไทยก็ไม่แน่ใจว่าด้วยปัญหาของค่าเงินนี้หรือเปล่านะวันนี้เลยทำให้ฟิลิปปินส์ถูกขายแรงกว่าเพื่อนนะติดลบไปถึง 3.8% ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคราวนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index นะตอนเช้าเนี่ยเราก็เปิดกระโดดบวกเบาๆนะ1จุดนะครับแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดที่ 1,627 จุดนะก็ขึ้นไม่ได้ไกลนะครับจากนั้นตอน 11 โมงก็หลุดลงมาเล่นในแดนลบนะครับแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,610 เด้งทีหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็ม้วนกลับลงมาไปปิดที่ 1,611 จุดนะไปไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นข้อสังเกตวันนี้เนี่ยนะครับลักษณะของแท่งเทียน SET Index ก็เป็นภาพของ แท่งเทียนสีแดงขนาดใหญ่เต็มแท่งเลยนะครับแล้วก็เป็นการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย MA 200 วันเป็นวันแรกนะครับหลังจากในช่วงที่ผ่านมา 5 ครั้งเอาอยู่วันนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องเรียนตรงๆว่าการที่หลุดเส้น200 วันแบบเป็นสีแดงเต็มแท่งแบบเนี้ยอันเนี้ยต้องบอกว่ามีความเสี่ยงนะเพื่อนๆก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูกลุ่มหุ้นกันบ้างนะครับแม้ว่าวันนี้ตลาดจะเป็นแดงเต็มแท่งหลุด EMA 200 วันนะแต่ว่ามันก็มีหุ้นบวกนะแล้วหุ้นที่บวกก็ไม่ใช่หุ้นไก่กาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยกลุ่มบริโภคมาดีมากๆนะครับวันนี้ CRC เนี่ยบวกมาถึง 5% นะครับก็มีข่าวในเรื่องของการเปิดห้างใหม่นะเป็นห้างสไตล์ที่เรียกว่าเป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เอาสินค้าต่างประเทศเอาสินค้าไซส์ใหญ่ๆมาขายในประเทศนะห้างตัวนี้เขาตั้งชื่อว่า Top Club นะครับก็จะเป็นร้าน สรรพสินค้าที่ใช้ลักษณะของการซื้อแบบทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ได้ด้วยนะครับสามารถมาดูก็สั่งโทรสั่งแล้วก็มาได้นะครับอันนี้ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม2นะมีขนาดถึง 15,000 ตารางเมตรและที่สำคัญคือเป็นระบบห้างที่ใช้ระบบสมาชิกนะเดินเข้าไปซื้อก็ไม่ได้นะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เป็นช่วง Early Bird นะครับราคาสมาชิกอยู่ที่799 บาท แล้วกลุ่มเซ็นทรัลก็บอกว่าอันเนี้ยจะใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองนะจะค่อยๆล้อมเข้ามานะครับก็เป็นคล้ายๆกับเป็นความหวังใหม่ที่ทำให้หุ้นตัวนี้มันมี catalyst อะไรใหม่ๆมากกว่าเดิมนะก็เลยทำให้วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างความตื่นเต้นให้กับพวก fund manager กันพอสมควรนะครับวันนี้เป็นการเปิดวันแรกก็บวกไป 5% ถือว่าเป็นการประเดิมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Land and House นะครับอันนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เช่นกันนะครับวันนี้ก็บวกไป 3% หลังจากในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับก็มีการพานักวิเคราะห์เข้าไป Company Visit กันนะครับไปดูโรงแรมแห่งใหม่ที่พัทยานะก็ปรากฏว่าเป็นโรงแรมที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ผู้บริหารเหมือนกันเพราะว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยอัตราการเข้าพักเนี่ยพุ่งทะยานนะครับเรียกว่าแตะระดับ 90% เลยก็มาเร็วกว่าที่เขาคาดมากแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักวิเคราะห์มากนะครับผมไปแอบดูหลายๆท่านนะครับก็ให้มุมมองเป็นบวกกับ Land and House หมดเลยนะครับวันนี้ก็เลยบวกโชว์ไปเลยสัก 3% นะครับส่วนค้าปลีกอื่นๆก็มาดีเช่นกันนะครับ Centel CPALL Home Pro ก็มาหมดเลยสังเกตไหมวันนี้หุ้นที่เป็นสไตล์ค้าปลีกเนี่ยเรียกว่ามากันแบบพร้อมเพรียงเลยนะครับถ้าเกิดจะให้เดาถ้ามาแบบนี้นะนอกจากจะประเด็นเรื่องของการเปิดห้างหรือโรงแรมใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมว่า มันเป็นอารมณ์ของการเริ่มจะฟันธงแล้วว่าในการประชุมกนง.พวกนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าตลาดเริ่มมองแล้วว่า สงสัยแค่ 25 basis point ก็พอ 50 basis point ไม่น่าไหวนะครับเริ่มฟันธงกันแล้วคือก่อนหน้าตลาดลังเลนะว่ากนง.น่ะจะขึ้น 25 หรือ 50 เพราะว่าเห็นฝั่งของสหรัฐอเมริกาขึ้นทีเดียว 75 เลยคือ gap มันถ่างมากครับก็เกิดการลังเลอยู่ช่วงหนึ่งสังเกตดูกลุ่มธนาคารเร่งกันขึ้นมาเลยนะครับก็คาดหมายกันว่าจะ เห็นระดับ 50 basis point แต่สังเกตดูยิ่งใกล้วันประชุมกนง.มันเริ่มมีแรงปะทะมากขึ้นจากหลายๆฝ่ายนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตลาดฟันธงแล้วว่าเอาวะ 25 basis point ก็พอละนะครับก็เลยทำให้กลุ่มที่เรียกว่าพึ่งพิงกำลังซื้อของคนน่ะก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้น 50 basis point เนี่ยกำลังซื้อคนหายไปแง่ๆคราวนี้ถ้าเกิดว่ามา 25น่ะเอ้ยกำลังซื้อมันยังพอไหวอยู่ก็เลยให้กลุ่มค้าปลีกเริ่มกลับมานะครับทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นอีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าไปดูกลุ่มธนาคารวันนี้จะสังเกตว่าลงหมดเกลี้ยงเลยนะครับกสิกรไทยลบไป 3% ไทยพาณิชย์ลบไป 2% แบงก์กรุงเทพลบไป 2% นะครับพวกนี้นะครับเป็นการเก็งกำไรมาก่อนหน้าว่าเอ้ยสงสัยจะได้ 50 basis point สุดท้ายตลาดไม่เอาเอา 25 พอนะครับกลุ่มธนาคารก็เลยโดนเทหมดแล้วก็เอาเงินไปใส่ในกลุ่มค้าปลีกกันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปหน้าหุ้นในวันนี้นะครับอาการก็คือเป็นเกมของตลาดเปลี่ยนมุมมองนะของประเทศเรานะว่าเฮ้ยเอาแค่ 25 basis point ก็พอนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องของกำลังซื้อภายในประเทศมันก็เริ่มกลับมานะครับแต่ว่าต้องระวังนะคือการหลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันเป็นวันแรกเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าพอมันหลุดปั๊บนะครับคนที่เป็นสาย momentum trade ก็ต้องมีการกระชับพอร์ตลงมานะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดเล็กสายเก็งกำไรวันนี้ปิดไม่สวยเลยนะครับเป็นเรื่องของการมอบตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ คราวนี้มาดูกลุ่มผู้เล่นในตลาดกันนะครับนักทุนสถาบันวันนี้ขายติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้เริ่มขายแบบเร่งตัวขึ้นนะวันนี้ขายไป 1,222 ล้านบาทเมื่อวันก่อนขายไป100ล้านนะครับก็เพิ่มค่อนข้างเยอะนะรวม2วันก็ขายไป 1,300 แต่ซึ่งมันเป็นภาพที่มันสวนทางกับนักทุนต่างชาตินะคือแม้ว่าวันนี้ฝรั่งเนี่ยจะขายติดต่อกันเป็นวันที่3แต่ว่าลักษณะการขายก็เบาลงทุกทีนะวันศุกร์ขายไป 2,700 วันจันทร์ขายไป 1,900 วันนี้ขายไป 1,500 นะครับก็เป็นการขายที่ค่อยๆเบาลงนะแต่เราต้องการซื้อมากกว่าแต่ไม่เป็นไรขายเบาลงก็พอใจละนะครับตอนนี้ฝรั่งขายไป3วันรวมกันก็ประมาณสัก 6,182 ล้านบาทเพราะฉะนั้นพอจะตีความได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยนักทุนสถาบันในประเทศกับต่างชาติยังคงเป็นลักษณะของการปรับพอร์ตนะครับซึ่งเราต้องไม่ลืมนะว่าอีเวนต์ของเมืองนอกอ่ะมันจบไปละจากการประชุมเฟดนะครับแต่ว่าอีเวนต์เมืองไทยมันยังไม่จบไงเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราเห็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันบวกมันก็พอเข้าใจได้เพราะว่าประเด็นบ้านเขามันจบไปแล้วนึกออกไหมเขาก็อาจจะมีการมาช้อนหุ้นกันเราก็เลยเห็นการช้อนหุ้นของฝั่งของเอเชียเหนือแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันยังมีอีเวนต์อยู่ทั้งเรื่องของกนง.เรื่องของWorld Bank นะครับที่เป็นภาพของการ take profit อะไรต่างๆมันก็เลยทำให้บ้านเราต้องยอมรับว่าเรื่องของการปรับพอร์ตต่างๆมันยังไม่ได้จบในวันนี้ไงมันอาจจะมีอีกสัก2วันนะครับแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะนิ่งนะครับส่วนมูลค่าซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 75,000 กับอีก39ล้านบาทนะครับก็ เพิ่มขึ้นประมาณสัก 5% จากเมื่อวันจันทร์นะครับ เอาละครับสุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับในคืนนี้เนี่ยที่อเมริกาจะเริ่มมีประธานเฟดนะครับในสาขาต่างๆก็จะออกมาให้ความเห็นนะซึ่งวันนี้ผมว่าตลาดกำลังเฝ้ามองนะครับตัวของเจมส์บูลาร์ดนะครับผู้ว่าการของฝั่งของเซนต์หลุยนะซึ่งเป็นสายเหี่ยวสายซาดิสเลย ตลาดก็อยากจะรู้ว่าในมุมของเจมส์บูลาร์ดจะดูดีขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากเฟดนะครับก็มีการขึ้นดอกเบี้ยมา75 basis point นะขึ้นมา3ครั้งติดแล้วนะครับผมว่า ตลาดอยากจะฟังว่าเจมส์บูลาร์ดแกพอใจหรือยังเนี่ย75 3ครั้งติดแล้วนะตลาดก็คงจะรอดูอยู่นะครับซึ่งผมว่านะถ้าเกิดว่าเจมส์บูลาร์ดมีคำว่าโอเคสบายใจละรอบหน้า50 basis point ก็พออันนี้ตลาดจะ happy มากนะครับแต่ว่าถ้าเจมส์บูลาร์ดยังคงบอกว่าเฮ้ยยังไม่พอ75ขออีกทีสัก4ครั้งได้ไหมอะไรเงี้ยตลาดก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวไปรอฟังกันว่าท่านจะว่ากันยังไงนะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจที่อเมริกานะคืนนี้เนี่ยน่าจับตาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของยอดขายบ้านใหม่นะซึ่งปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมายอดขายบ้านใหม่นะ สหรัฐนะรายเดือนนะมันก็ลงมาติดๆ5เดือนติดแล้วนะ ซึ่งตลาดก็คงจะถามอีกเหมือนกันว่าพอใจหรือยังลงมา5เดือนติดเนี่ยเศรษฐกิจมันชะลอพอใจหรือยังจะเอาอีกหรือเปล่านะครับตลาดก็รอดูอยู่นะภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับตอนนี้ก็บวกไปประมาณสัก300จุดนะครับก็หวังว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะเด้งได้บ้างนะจะได้ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลก sentiment ดีขึ้นนะครับส่วนของพวกเราเองพรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะวันที่28นะครับประชุมกนง.ก็มาลุ้นกันว่าจะเท่าไหร่นะแต่เชื่อลึกๆว่าไม่น่าจะถึงระดับ50 basis point นะครับสัก25 basis point ก็น่าจะเพียงพอละสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของภาคเทคนิคนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้านะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราหลุด EMA 200 วันมาแล้วนะครับซึ่งผมมองแบบนี้นะมองว่าโอเคหลุดได้ไม่ว่ากันแต่ให้เวลา2วันนะครับวันพฤหัสนะควรจะต้องกลับมาให้ได้นะถ้าวันพฤหัสนะครับยังกลับมาไม่ได้อีกนะมันจะกลายเป็นการหลุดแบบเด็ดขาดนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าหลุดแบบเด็ดขาดปุ๊บเนี่ยสายโมเมนตัมก็ต้องมอบตัวนะครับสายที่เป็นนักทุนระยะกลางหรือยาวก็ต้องนั่งทับมือนะครับเพราะว่าเวลา หุ้นน่ะมันหลุดเส้น EMA 200วันดัชนีนะมันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะกว่าที่จะไปตั้งหลักแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่มันจะเสียเวลาไปอีกหลายวันเผลอๆจะเป็นเดือนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ภายในวันพฤหัสมันยังกลับมาไม่ได้เนี่ย แล้วมันให้ภาพของการหลุดแบบเด็ดขาดระยะสั้นก็ต้องชะลอระยะยาวก็ต้องนั่งทับมือยังไม่ต้องรีบนะครับรอมันไปตั้งไข่ก่อนค่อยไปซื้อเพิ่มซื้อเฉลี่ยซื้อถัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคเนาะวันนี้ก็ให้ไอเดียประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้รายการตลาดวายคงจะต้องกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณค่ำๆครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีๆเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ